รายงานผลการดำเนินงาน กศน.อำเภอเมืองสตูล ประจำเดือนมีนาคม 2566 ตามนโยบาย กศน. Wow Teacher การพัฒนาครู กศน. และบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับการจัดกิจกรรมการศึกษาและเรียนรู้ ประชุมบุคลากรประจำสัปดาห์เพื่อติดตามการดำเนินงานการจัดกิจกรรมและรายงานผลการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ณ ห้องประชุม กศน. อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ร่วมประชุมเตรียมความพร้อมร่วมแข่งขันกีฬา กศน.เกม ประจำปี 2566 ระดับประเทศ ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงาน กศน. จังหวัดสตูล ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด ณ กศน. อำเภอควนโดน จังหวัดสตูล เข้าร่วมอบรมสัมมนาทางวิชาการหัวข้อคดีปกครองเกี่ยวกับการบริหารงานบุคคลภาครัฐ ผ่านการถ่ายทอดสดช่องทางเฟซบุ๊กของสำนักงานศาลปกครอง ณ กศน. อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ร่วมประชุมสร้างการรับรู้และจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ MOU ตำบลเข้มแข็ง ณ ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านควน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ร่วมแข่งขันกีฬาประเภทกรีฑาเปตองครูหญิง และเข้าร่วมพิธีเปิดและร่วมเชียร์นักกีฬา กศน. เกม ครั้งที่ 6 ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ร่วมแสดงความยินดีกับนายภัทรพล ทองหล่อ ในโอกาสเข้ารับตำแหน่งผู้อำนวยการ กศน. อำเภอท่าแพ ณ ห้องประชุมพญากาหลง สำนักงาน กศน. จังหวัดสตูล ร่วมเป็นวิทยากรและเข้าร่วมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้านการจัดการศึกษาด้วยแพลตฟอร์มการเรียนรู้ด้านดิจิทัล Digital Learning Platform ณ ห้องประชุมพญากาหลง สำนักงาน กศน. จังหวัดสตูล เข้าร่วมประชุมการขับเคลื่อนส่งเสริมประชาธิปไตยในสถานศึกษา กศน. ณ ห้องประชุมพิกุลทอง สำนักงาน กศน. จังหวัดสตูล Good Place Best Check In พัฒนากศน. ตำบล ให้มีบรรยากาศและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ร่วมกิจกรรมจิตอาสา Big Cleaning Day 5 ส ณ กศน. อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล ร่วมพัฒนากศน. ตำบล และปรับปรุงศูนย์เรียนรู้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและเกษตรทฤษฎีใหม่ Good Activity ส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพ ครู กศน. ตำบล พร้อมด้วยครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียนทั้ง 12 ตำบล ลงพื้นที่จัดกิจกรรมดังนี้ จัดกระบวนการเรียนการสอนและดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ณ โรงเรียนเทศบาล 2 วัดชนาธิปเฉลิม โรงเรียนบ้านคลองขุด และเรือนจำจังหวัดสตูล พร้อมรับการนิเทศจากคณะนิเทศของสำนักงาน กศน. จังหวัดสตูล ประชาสัมพันธ์รับสมัครนักศึกษาใหม่ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 กรรมการ กศน. ตำบล จัดกิจกรรมงานการศึกษาต่อเนื่องดังนี้ โครงการการจัดและส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิตเพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิตและสมองของผู้สูงอายุ หลักสูตรการออกกำลังกายด้วยยางยืด นำนักศึกษาเข้าร่วมโครงการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ประจำปีงบประมาณ 2566 ระดับกลุ่มศูนย์สำนักงานกศน.จังหวัดชายแดนภาคใต้ ณ ห้องประชุมรูสมิแล สำนักงานกศน.จังหวัดปัตตานี ผลการแข่งขันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับประถมศึกษา Good Partnership การเสริมสร้างความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ร่วมปลูกป่ารักษาทรัพย์ท้องถิ่น ณ ตำบลตันหยงโป อำเภอเมือง จังหวัดสตูล หัวหน้าส่วนราชการ คณะกรรมการพัฒนาอำเภอบูรณาการอำเภอเมืองสตูล ครั้งที่ 3/2566 ณ ตำบลเจ๊ะบิลัง อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ร่วมเป็นคณะกรรมการสอบสัมภาษณ์เยาวชนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ณ ห้องประชุมอำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล เข้าร่วมประชุมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำแผนพัฒนาตำบล ณ ตำบลเกตรี ตำบลควนขัน ตำบลควนโพธิ์ และตำบลบ้านควน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล เข้าร่วมโครงการเวทีประชาคมการจัดทำแผนชุมชน ณ อาคารอเนกประสงค์หมู่ที่ 4 บ้านไทรงาม ตำบลควนขัน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล เกียรติในโครงการจัดนิทรรศการผลงานนักเรียนประจำปีการศึกษา 2565 พร้อมเข้ารับเกียรติบัตรผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลคลองขุด อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ผลการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วนกระทรวงศึกษาธิการ การกศน.ปักหมุดเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาสำหรับคนพิการและผู้ด้อยโอกาส จัดกิจกรรมการศึกษาตามอัธยาศัยให้กับผู้พิการ กิจกรรมจิ๊กซอว์พาเพลิน กิจกรรมพวงกุญแจฟอสซิล กิจกรรมสนุกกับหนังสือ AR Book ณ หมู่ 4 ตำบลควนขัน อำเภอเมือง จังหวัดสตูล ส่งเสริมโอกาสความเสมอภาคและความเท่าเทียมทางการศึกษา พาน้องกลับมาเรียน จัดกิจกรรมการเรียนการสอน และดำเนินการสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาค ประจำภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ให้กับกลุ่มเป้าหมายตามโครงการพาน้องกลับมาเรียน ให้โอกาสการศึกษา พัฒนากลุ่มเป้าหมาย ขยายภาคีเครือข่าย สู่การมีอาชีพและพอเพียง กศน.อำเภอเมืองสตูล ขอขอบพระคุณค่ะ